ทำดีแล้วจบค่ะ ให้แล้วจบค่ะ ไม่ต้องคาดหวังว่าเราทำดี เพราะว่าอยากได้ผลประโยชน์อะไร สิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ดีค่ะ เมื่อให้ปุ๊บ มอบปุ๊บ ช่วยปุ๊บ สุขที่ใจพอแล้วค่ะ ดีเพราะเราดี ดีเพราะอยากทำ อย่าดีเพื่อให้อยากได้รับอะไร อย่าดีเพื่อคาดหวังจะได้สิ่งที่ต้องการ อย่าดีเพื่อให้ใครมารักค่ะ แต่เราทำทุกอย่างและจบเลย เราจะได้ไม่มารู้สึกทีหลังว่า เอ๊ะ ทำไมเราดีกับเขา เราให้เขา เขาก็ไม่ดีแบบที่เราต้องการ ทำไมเขายังหักหลังเรา ทำไมเขายังไม่น่ารักกับเรา ทำไมเขาไม่เลือกฉัน ทำไมเขาไม่รักฉัน จะได้ไม่มีปัญหาตรงนี้นะคะ อะไรก็ตามค่ะ ก่อนให้ก่อนทำมันดี ระหว่างทำมันก็ดี พอให้เสร็จเรียบร้อย ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดีที่ใจของเราค่ะ แค่นี้พอเลย ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องให้อะไรเกินตัว ไม่ต้องมอบ ไม่ต้องทำอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเราค่ะ หากสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ฝืน เป็นสิ่งที่พยายาม เป็นสิ่งที่เราคาดหวังอะไรก็ตาม มันจะออกมาแบบไม่บริสุทธิ์ และเราก็ทำได้ไม่นานค่ะ แต่อะไรที่เป็นตัวเรา ที่เราก็เป็นแบบเนี้ย ไม่ว่ากี่ปีผ่านไป เราก็ยังคงเป็นแบบนี้ ทุกการกระทำของเราค่ะ พิสูจน์ตัวเราเสมอ แต่ก็ต้องจดจำไว้อย่างหนึ่งนะคะว่า อะไรที่มันดีสำหรับเราค่ะ มันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาคนนั้นต้องการ ให้แบบไม่ยัดเยียด ให้แบบไม่เจ้ากี้เจ้าการ ให้แบบไม่บังคับ และเรารู้ตัวได้ว่าสิ่งนั้นมันจะทำให้ผู้นั้นอึดอัด ลำบากใจหรือไม่ ถ้ามันเป็นแบบนั้นต้องหยุด โอเคไหมคะ เราให้ในพื้นที่ของเรา ให้เท่าที่ใจเบา ให้ที่เราทำได้ก็พอค่ะ